สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับกับเกม Digimon Master Online วันนี้นะครับเราจะเข้ามาทัวร์เซิร์ฟเกาหลีกัน เขาว่ากันว่าเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยอัปเดต patch ใหม่แล้วนะครับ แล้วเป็นอัปเดตที่เซอร์ไพรส์พวกเรามากๆนะครับ สิ่งที่อัปเดตมาแล้วเซอร์ไพรส์เนี่ย มันคือสิ่งนี้ทุกคน buff วิ่ง buff วิ่งเซอร์ไพรส์ยังไง ปกติ buff นี้เนี่ยจะต้องเติมแพ็กเกจ member สมาชิกนะครับ เป็นเวลา 1 เดือนถึงจะได้ buff วิ่ง เข้ามา ใช้ แต่เขาได้มีการเอาออกจาก แพ็กเกจ member แล้วใส่ให้กับผู้เล่นทุกคนเลยนะครับ buff วิ่ง 50%มันทำให้ทุกคนอ่ะวิ่งเร็วขึ้นมาก ต่อให้ทุกคนอ่ะจะไม่มีชุดไม่มีรองเท้า อย่างผมเนี่ยรองเท้าหมดอายุ คือจริงๆ speed ต้องแบบอืดแล้วอะแต่พอมี buff นี้ปุ๊บนะ วิ่งได้อย่างสบายใจมากเลย ทุกคนเห็นปะ ลองคิดดูว่าถ้ามัน full speed อะจะเร็วขนาดไหนนะครับ ผมว่าดีเลย แล้วก็หวังว่าวันอังคารหน้าเซิร์ฟ nadmo หรือเซิร์ฟ Steam อ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงตามเหมือนกัน เพราะปกติอ่ะ Steam หรือ Game King อ่ะ มันจะเปลี่ยนตามหลังอยู่อาทิตย์หนึ่งของเซิร์ฟเกาหลี ซึ่ง ผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องเข้ามาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมันจะต้องเข้ามาแน่นอน 100% นอกจาก buff ที่เซอร์ไพรส์พวกเราแล้วเนี่ย ต่อไปเรามาดูรายละเอียด patch ดีกว่า patch ที่เขาอัปเดตนะครับ แน่นอน quest ต่างๆ ได้ถูกเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ โดยอีเวนท์ที่เข้ามามีอีเวนท์ที่น่าสนใจดังนี้เลย เป็นอีเวนต์ login รายวันนะครับ อันดับแรกคือไข่100วันของเรายังอยู่ถูกไหมรับไข่ได้100วันถึงปีหน้าเลยนะครับ อีกอันนึงคือที่เข้ามาก็คือเป็นกล่องขอบคุณ กล่องขอบคุณเนี่ยจะมีของรางวัลอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งแต่ละกล่องก็จะมีของที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย แล้วก็มีผลไม้ด้วย ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกล่องกันดีกว่า สำหรับรายละเอียดกล่องนะเห็นว่ามีกล่องขอบคุณ 1 ก็จะมีชุดพ็อปของ Adventure Agumon กล่องขอบคุณ 2 จะมีชุดฟุตบอลสีเหลือง เห็นไหมกล่องขอบคุณ 3 มีแม่เหล็ก ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย มีไข่ดิจิมอนหายากระดับ 5 ว้าว กล่องระดับ 6 มีไข่ระดับ 5 ด้วยนะครับผม แล้วก็มี skill ultimate มีแม่เหล็กแบบสุ่ม แล้วก็มีดิจิโคน ฉะนั้นเนี่ย ไอ้กล่องขอบคุณพวกนี้น่าสนใจน่าสนใจ ค่อนข้างดีเลยดีเลย ทีนี้นอกจากกล่องขอบคุณแล้วก็ยังมี quest ที่เรา จะต้องมานั่งทำกันนะครับ โดย quest ที่เราต้องทำเนี่ยก็จะมีรายละเอียด แตกต่างกันไป เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันในตอนที่มันเข้ามา แต่สิ่งที่เราจะรู้ก็คือของรางวัลว่าเราทำ quest อะเราจะไปแลกอะไรนะครับ เฮ้ย มีอะไรให้แลกมั่ง โอ้มีผลไม้สีรุ้งด้วยทุกคน อันนี้ถือว่าหายากมากๆเลย ในเซิร์ฟนี้อะนะ ในเซิร์ฟเรา ในเซิร์ฟ Stream Game King อ่ะ มันค่อนข้างหาผลไม้อันเนี้ยยาก อ่ะ อันเนี้ย ให้เราได้มาแลกกัน มีอะไรอีก มีอะไรอีก อันนี้เป็น อุ๊ย อันนี้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ๋อ เอาไปแลกผลไม้อีกทีหนึ่งอ๋อ โอเค เรารู้แล้วว่าแพ็กเกจเนี้ย อีเวนต์เนี้ย มีผลไม้รุ้งนะครับ รู้สึกว่าอันนี้จะมีการ craft อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวทุกคน มันจะมีไฟ ดวงไฟวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้นี้ อ๋อ อันนี้เป็นเกมการ์ดทุกคน เป็นเกมการ์ดที่มีไพ่5ใบ มีอะไรบ้าง มีไก่ มี booster มีผลไม้อีกดาชิล มีผลโฮเม แล้วก็ backup disc น่าจะเป็น backup disc นะ 1 ชิ้น ก็ อันเนี้ยเป็นเกมเล่น ทีนี้ นี่เลย ผมว่าเนี้ยน่าสนใจ นี่ EP ที่เราทำกันบ่อยๆนะครับ อ่ะ EP 1 ไม่มีอะไรน่าสนใจ EP 2 มีอะไรบ้าง ไม่มี มาดู EP 3 นะครับ มีซีลให้เราได้สะสมกันแล้วนะครับ ให้เดาว่าเป็นซีลอะไร มันเป็นซีล critical นะครับ ซึ่งเป็น ซีลที่ rare มากๆ เพราะว่ามันเป็นซีลอีเวนต์หาได้จากอีเวนต์เท่านั้น พลาดแล้วพลาดเลย อ่ะ เราก็รู้แล้วว่าเป้าหมายของการทำ quest ใน patch หน้าเนี่ย เก็บซีล1แลกผลไม้รุ้ง2เล่นเกม 3 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็login เอากล่องขอบคุณอีก 4 เนี่ย นี่คือภารกิจอีเวนต์ในวันอังคารหน้าที่มันจะเข้ามานะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างน่าสนใจเลย ในส่วนของ ข้อมูลการขายโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวดูข้อมูลการขายโปรโมชั่นก่อน ว่ามีอะไร น่าซื้อบ้าง Data Summon จะเป็นการขายของ Seed เฮ้ย น่าสนใจ เดี๋ยวเราลองไปเยี่ยมดูแป๊บหนึ่ง Data Summon นะ ผมดูแป๊บหนึ่ง มีกล้วยอันนี้ โหมดคี ตรงนี้มีอะไรไหม ในของในช็อปก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าสนใจใหม่ๆนะ สิ่งที่เรารอก็คือ เรายังคงรอดิจิมอนตัวใหม่อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาในเดือนไหน ผมก็คิดว่าคงจะเข้ามา ไม่สิ้นปีก็ปีหน้ามกราเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ รอเปลี่ยน arena season นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู Data Summon กัน ผม ไม่มั่นใจเรื่อง อ๋อ มี 3 ตัวนะครับ ก็คือซูซาชิน ซีด แล้วก็ X7 นี่คือสิ่งที่เข้ามา อ๋อ ซูซาชินซีแล้วก็ X7 มีอะไรอีก ดิจิออร่ามีดิจิออร่ามีดิจิโคน มีกล้วยแพทินัม มีดิสสำรองโอ้ ของขายไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่สิ่งที่เราน่าสนใจก็คือ อีเวนต์ต่างๆนั่นแหละเราคงต้องได้มานั่งทำอีเวนต์กันนะ แล้วก็ buff speed 50% นี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุด ใน patch ครั้งนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนน่ะจะได้ enjoy เกี่ยวกับ speed ที่เร็วขึ้นต่อให้ชุดหมดก็วิ่งไว สุดยอดนี่คือถือว่าสุดยอดมากๆนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอ กันจริงๆอ่ะอังคารหน้าแน่นอน patch เนี้ยนะครับเราค่อยมาเจาะลึกกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับบ๊ายบาย